สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ และสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะ ท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ชาวราศีมีน ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะ ชาวราศีมีนทุกท่านคะ ในช่วงเดือนมีนาคมดวงชะตาของท่านนั้น ท่านจะมีโชคมีลาภหรือไม่ มีเรื่องอะไรบ้าง ที่ท่านจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ มารับฟังกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวราศีมีน ท่านจะมีข่าวดีค่ะ งานให้โชคให้ลาภให้ความสำเร็จ ปาก มีเสน่ห์ พูดจาน่าเชื่อถือ โน้มน้าวจิตใจคนได้ดี ไม่ว่าท่านกำลังทำอะไรอยู่ก็ตาม กำลังปั้นผลงานอะไรอยู่ก็ตาม และคาดหวังจากสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ มุ่งมั่นตั้งใจทำนะคะ เพราะท่านจะทำสำเร็จ มีข่าวดีจากการเจรจาต่อรองผลประโยชน์ค่ะ ปากให้โชคให้ลาภ การติดต่อต่างๆก็ถือว่าราบรื่นขึ้น มีข่าวดี ถึงจะมีอุปสรรคปัญหาอยู่บ้าง แต่ก็มักจะเป็นสิ่งที่แก้ไขได้ง่าย ช่วงนี้ท่านความคิดลื่นไหลไอเดียดีนะคะ การทำงานถึงแม้ว่าจะมีปัญหา แต่ท่านก็จะแก้ไขได้ไว ที่สำคัญท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ หากตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตาม ทำได้เลยนะคะ และขอให้ท่านนั้นเร่งลงมือทำ เช่นสมมุตินะคะ หากท่านตั้งใจที่จะยื่นเอกสารเพื่อนู่นนี่นั่น ทั้งเอกสารด้านการงาน เรื่องส่วนตัว หรือขายงานเจรจาต่อรองผลประโยชน์ต่างๆ หรือกำลังติดขัดเรื่องอะไรก็ตาม อยากจะขอความช่วยเหลือจากคนนั้นคนนี้ ให้ท่านทำได้เลยนะคะ เหล่านี้ที่บอกมา อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่ง แต่มีอีกหลากหลายอย่างที่หลายๆท่านอยากจะทำ อะไรที่นอกเหนือจากนี้ที่ยกตัวอย่างมานี้ ทำได้เลยค่ะ ในสิ่งที่บอกมาทำได้ ช่วงนี้ดวงการงานเปิดสิ่งที่ท่านทำมักจะสำเร็จ หากตั้งใจที่จะหางานพิเศษทำ ถ้าท่านขยันขนขวายไม่อยู่นิ่งๆ ไม่อยู่เฉยๆนะคะ เปิดรับงาน ช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านจะได้ทำงานพิเศษ เป็นช่วงที่ท่านนั้นมีพลัง มีกำลังในการทำงาน งานเพิ่มขึ้นนะคะ มีดวงได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ หรือมีดวงได้ทำงานใหม่หรือว่าโปรเจกต์ใหม่ค่ะ เป็นช่วงที่ท่านจะโดนเรียกใช้งานค่อนข้างบ่อย ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา มีงานให้ทำตลอดเวลา ต้องทำงานหลายหน้า รับผิดชอบหลายอย่างในเวลาเดียวกัน ท่านใดที่ชอบทำงานท่านจะสนุกกับการทำงานนะคะ งานมีหลากหลายกว่าช่วงที่ผ่านมา ต้องรับผิดชอบงานหลากหลายอย่างในเวลาเดียวกัน ขอเตือนนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ขอให้ท่านทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบและรัดกุมนะคะ อย่ารีบอย่าเร่งจนเกินไป เช็คแล้วเช็คอีกแล้วค่อยส่งงานค่ะ ระมัดระวังนะคะ จะทำงานหลุดตกหล่น ช่วงนี้ท่านขี้หลงขี้ลืม ระวังลืมส่งงาน ระวังลืมไปตามนัดหมายต่างๆ ฉะนั้นขอให้ท่านนั้นใช้วิธีจดบันทึกมากกว่า อย่าใช้แค่ความทรงจำนะคะ ให้ใช้วิธีจด อย่าใช้แค่ความจำเพียงอย่างเดียว และมีอีกหนึ่งเรื่อง ถือว่าสำคัญมาก ช่วงนี้ผลงานของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่น ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มักจะเรียกใช้งานหรือว่าใช้ไหว้วานท่านบ่อยกว่าคนอื่น ศัตรูหรือคนในที่ทำงานหรือคนที่ไม่ชอบหน้าท่าน ก็เริ่มที่จะหมั่นไส้ คนที่ไม่ชอบท่าน เริ่มไม่พอใจ ระวังโดนกลั่นแกล้ง รังแก มีคนแกล้งดึงงานไม่ให้ความร่วมมือนะคะ ใส่ร้ายใส่ความท่านไม่ได้ทำเขาจะหาว่าท่านทำ มีคนพยายามเลื่อยขาเก้าอี้ท่านอยู่ ยุยงคนอื่นให้เกลียดชังท่าน ท่านไม่ได้พูดเขาจะหาว่าท่านพูดนะคะ มีคนจ้องที่จะริดเครดิตให้ท่านระมัดระวังให้มากๆ คนจะเป็นอุปสรรคต่อการทำงานของท่าน ข้อดีไม่มีใครทำอะไรท่านได้ ศัตรูจะแพ้ภัยตนเองค่ะ แต่หากได้ยินอะไรที่อาจจะบั่นทอนจิตใจท่านบ้าง ยั่วยุอารมณ์บ้าง ไม่ต้องไปใส่ใจนะคะ ไม่ต้องสนใจ ตั้งใจทำงานที่ได้รับผิดชอบให้ดีที่สุดก็พอ เพราะช่วงนี้งานของท่านค่อนข้างเยอะ งานประจำก็ยุ่ง งานพิเศษก็เร่ง เป็นช่วงที่ท่านไม่ค่อยได้อยู่เฉยๆ และเดินทางบ่อย จะมีเหตุการณ์ท่านต้องเดินทางไปนั่นมานี่เป็นระยะระยะ ท่านจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตา และท่านจะมีข่าวดีจากการเดินทาง จะมีสิ่งที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้น และเป็นเรื่องที่น่าชื่นใจ มีงานแทรกงานเร่ง งานด่วนเข้ามา ระมัดระวังอุปกรณ์การทำงานหายหรือว่าชำรุดพังเสียหาย จะทำอะไรก็ตามจะต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ มีหลักฐานมีพยานรู้เห็นทุกเรื่อง นี่คือสิ่งที่ท่านจะได้สัมผัสในช่วงเดือนมีนาคมนี้ แนะนำนะคะ และขอเตือนห้ามทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนในที่ทำงานหรือกับคนที่บ้าน ทำงานให้มากพูดให้น้อย อย่าได้ประมาทคนในที่ทำงานหรือคนที่บ้านเด็ดขาดนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ หมายความว่าอย่าได้ทะเลาะกับคนรอบข้างค่ะ และที่สำคัญให้ใจเย็นๆนะคะ อย่าหัวร้อน มาที่การเงินของท่านกันบ้าง ช่วงเดือนนี้นะคะ ชาวราศีมีนการเงินของท่านดีขึ้นค่ะ เพราะว่าท่านมีดวงได้เงินพิเศษ ท่านมีดวงได้เงินที่ท่านคาดไม่ถึงไม่ได้คาดหวัง แต่กลับได้เงินนั้นมานะคะ ท่านใดที่ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำ งานพิเศษจะทำให้ท่านมีรายรับเพิ่มมากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา หนึ่งงานอาจจะมีรายรับที่มากกว่าปกติ มีคนช่วยเหลือด้านการเงิน ค้าขายมีดวงได้ออเดอร์พิเศษ ซึ่งเป็นออเดอร์ที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ ลูกค้าจะช่วยเหลืออุดหนุนสินค้า เป็นช่วงเดือนที่จะมีเรื่องราวน่าอัศจรรย์ อัศจรรย์น่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นกับชาวราศีมีน สิ่งที่ท่านไม่คิดว่าจะรอดกลับรอดนะคะ สมมุติว่าเงินกำลังจะขาดมือ ก็มักจะมีเหตุการณ์ในท่านได้เงินมือมาเข้ามือมาทุกครั้ง หรือจู่ๆท่านก็คิดได้ว่าจะต้องอ่า นำเงินจากตรงนี้นำเงินจากตรงนั้นมาใช้จ่ายหรือจะต้องอ่าท่านจะต้องหาเงินจากตรงนั้นจากตรงนี้ หรือจู่ๆก็มีคนยื่นมือเข้ามาช่วย ท่านจะค้นพบท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการหาเงินเพิ่มนะคะ ผู้ติดขัดบ้างกลับขออภัยล่วงหน้านะคะ เป็นช่วงที่ท่านหาเงินเก่งนะคะ ชาวราศีมีน และหากท่านอยากได้เงินจากตรงไหนถ้าท่านลงมือทำท่านจะได้เงินค่ะ หากท่านพื้นฐานดวงดีๆ ท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะคะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนบางอย่างมีข่าวดี การเงินรายรับเพิ่มขึ้นแต่ว่ายังคงเป็นลักษณะของเงินหมุนได้มาจ่ายไปนะคะ ข้อดีท่านจะหมุนเงินได้คล่องขึ้น หากท่านตั้งใจที่จะซื้ออะไรก็ตามท่านก็จะได้ซื้อ อยากจะไปไหนท่านก็จะได้ไปค่ะ เอาละมาที่ภาระค่าใช้จ่ายของชาวราศีมีนกันบ้างนะคะ ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้านของท่านจะเพิ่มสูงขึ้น มีดวงได้ซื้อของชิ้นใหม่เข้ามาในบ้านด้วยนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ อาจจะเป็นการซื้อแทนของเก่าที่ชำรุดพังเสียหายไม่สามารถซ่อมแซมได้ หรือว่าซื้อเพราะสิ่งของบางอย่างหายหาไม่เจอ โดยเฉพาะสิ่งของที่ท่านจำเป็นต้องใช้เป็นประจำนะคะ อาจจะเป็นอของใช้ภายในบ้าน หรือว่าอาจจะเป็นอุปกรณ์การทำงาน ชำรุดพังเสียหายต้องซื้อชิ้นใหม่ หรือว่าอุปกรณ์การทำงานหาย บางท่านเดินทางบ่อยค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางจะเพิ่มขึ้น จะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องเสียเงินไปกับรถไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง ใช้เงินไปกับการพบปะผู้คน หรือว่านัดหมายออกงานสังคม จะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องเสียเงินไปกับรถนะคะ เรามัดระวังข้อนี้ให้มากๆ ท่านใดที่มีรถพยายามตรวจเช็คสภาพรถ จอดที่ไหนก็พยายามอย่าจอดในที่ลับตานะคะ มีดวงเสียเงินไปกับการดูแลสุขภาพหรือว่ารักษาสุขภาพ อาจจะเป็นสุขภาพของตัวท่านเอง หรือไม่ก็อาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนภายในครอบครัวของท่าน ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับคนในครอบครัวบางคนจะเพิ่มขึ้น รายจ่ายเพิ่มขึ้นในช่วงเดือนนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นรายจ่ายที่ท่านจำเป็นต้องจ่ายทั้งสิ้น ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ยังไงก็ขอให้ท่านนั้นใช้จ่ายอย่างมีสตินะคะ อย่าเพิ่งตามใจตนเองมาก และช่วงนี้ขอให้ท่านนั้นมีวิจารณญาณในการรับฟังให้มากๆ อย่าใจอ่อนขี้สงสารเด็ดขาด เพราะท่านมีดวงจะเสียเงินในส่วนที่ท่านนั้นไม่สมควรจะเสียนั่นเองนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ นั่นก็หมายความว่ามีคนจ้องเอารัดเอาเปรียบ ท่านมีดวงถูกหลอกถูกโกง ระวังถูกหลอกให้โอนเงินหรือหากมีใครมาชักชวนท่านไปลงทุนต่างๆนานา และเขาจะมีการนำเสนอค่าตอบแทนที่สูงกว่าปกติ ให้ท่านเอะเอาไว้ก่อนนะคะ คิดให้ดีๆ ไม่มีความรู้ห้ามลงทุนโดยเด็ดขาด และห้ามให้ใครกู้ยืมเงิน อย่าหลงคารมเผลอให้เขาหยิบยืมเงินเด็ดขาด โดยเฉพาะคนใกล้ชิดคนที่ท่านคิดว่าเขาไว้ใจได้นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวราศีมีนให้ท่านปฏิเสธอย่างเดียวนะคะ ชั่วโมงนี้ให้ท่านสงสารตัวเองก่อนค่ะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงจะเข้ามาและกว่าท่านจะได้เงินมาก็ไม่ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆ ต้องออกแรงก่อน ต้องเหนื่อยก่อน เรียกได้ว่าปาดเหงื่อก่อนจึงจะได้เงินมานะคะ และท่านนั้นจะต้องทำอะไรที่หลากหลาย เรียกได้ว่าขยันน่าดูจึงจะได้เงิน จะซื้ออะไรก็ตามจะให้ใครกู้ยืมเงิน คิดให้ดีๆค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้ ระวังนะคะ ระวังโดนคนขายหลอก ถามว่าท่านเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้หรือไม่ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้แต่อย่าเสี่ยงเยอะนะคะ จุดเด่นท่านจะแก้ไขกับปัญหาต่างๆได้ดีในช่วงเดือนมีนาคมนี้ มีโชคมีลาภ มีเงินใช้ไม่ขาดมือ ระมัดระวังถูกหลอกถูกโกง ระวังคนผิดนัดเลื่อนนัดท่านจะเจอกับคนที่ไม่มีสัจจะวาจา รับปากแล้วไม่ทำตามที่รับปาก ทุกสิ่งทุกอย่างที่บอกมานะคะ หากท่านมีสติระมัดระวังในสิ่งที่เตือน จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับท่านแน่นอน ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องที่ท่านนั้นอาจติดขัดอยู่บ้าง แต่ว่ามันจะเป็นปัญหาที่สามารถแก้ไขได้ไวนั่นเองนะคะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตนั่นเองค่ะ มาที่การทำบุญของท่านกันบ้าง ช่วงเดือนนี้หากท่านมีโอกาสได้ทำบุญนะคะแนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์ บริจาคโลหิตช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยาก ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยและไม่มีคนดูแลนะคะ และหากท่านมีโอกาสได้เข้าวัดทำบุญก็บริจาคเงินชำระหนี้ส่งบริจาคค่าน้ำค่าไฟและเติมน้ำมันตะเกียงทุกครั้งค่ะ ยังไงก็แนะนำให้ท่านหาเวลาหรือว่าหาโอกาสทำบุญบ้างในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะข้าขออวยพรให้ชาวราศีมีนทุกท่าน เงินไหลนองทองไหลมา หากแม้นคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านนั้น สมดังใจมุ่งมั่นปรารถนานะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมา หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง หากแม้นคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านนั้นสมดังใจมุ่งมั่นปรารถนา สวัสดีค่ะ